อืมน้องเกดกินอะไรอยู่อะคะ
กินเมล่อนอยู่ค่ะ เป็นเมล่อนปลอดสารจากฟาร์มที่นี่เลยนะคะ พี่จินกินด้วยกันไหมคะ
ได้สิไหนพี่ขอลองชิมหน่อย เห็นน้องเกดกินแล้วน่ากินจังเลยเนาะ
เมล่อนมีประโยชน์นะคะ มีทั้งวิตามิน เอ วิตามิน ซี และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายด้วยนะคะ
อืมว่าแต่นอกจากเมล่อนสดแบบนี้เราจะนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ด้วยไหมนะ
ได้สิคะ เมล่อนสามารถทำมาเป็นเค้ก น้ำปั่นแบบแยกกาก และสมูทตี้ค่ะ และสามารถทำเป็นสบู่เมล่อนได้ พี่จินสนใจไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยทำกันทางด้านโน้นค่ะ สวัสดีค่ะลุงตุ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จินอยากรู้ว่าการแปรรูปเมล่อนเป็นสมูทตี้หรือว่าเอาเมล่อนมาทำเป็นสบู่ต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเราปอกเมล่อนต้องเป็นเมล่อนที่สีเขียวนะเพราะว่ามันจะได้ความหอมแล้วก็ต้องงอมจัดๆแบบนี้ ปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่น ใส่ลงไป เสร็จแล้ว เราก็จะได้ เมล่อนสกัดเย็นนั่นแหละ เราได้น้ำเมล่อนแล้วเป็นเมล่อนสีเขียวเดี๋ยวเราไปทำสบู่กับเค้กเมล่อนกัน
โอเคค่ะ
ไปทางนู้นครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาทำสบู่เมล่อนกันนะครับเราเริ่มจากเบสสบู่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเอาลงไปตั้งไฟปล่อยเขาไว้ แล้วเราก็มาผสมทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน เห็นยังข้นไหม
คนค่ะ
ข้นแล้วก็ใส่เกลือลงไป พี่จินใส่เกลือ ทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ ปาดมาปาดมาปาดมาเสร็จแล้วเราก็จะใส่สีเสร็จแล้วเราก็ตักลงพิมพ์
คุณลุงตุ๊กคะหนูสงสัยว่าทำไมคุณลุงตุ๊กถึงเลือกปลูกเมล่อนล่ะคะ
ทางละออฟาร์มปลูกเมล่อนเพราะว่า เป็นผลไม้ที่มีราคาดีส่วนนี้ชื่อละออฟาร์มก็มาจากบุคคลที่นำความรู้มาให้เราก็คือคุณละออเราก็เลยนำความรู้เข้ามาทำเมล่อนและเมล่อนทำไมเราถึงต้องสร้างโรงเรือน เพราะเราอยากปลูกอะไรก็ได้ที่มันปลอดภัยปลอดสารพิษ แล้วก็อย่างหนึ่งคุณแม่ผมชอบทานก็เลยปลูกให้คุณแม่ทานเมื่อแม่ทานเพราะฉะนั้น มันจะต้องดีที่สุด ต้องปลอดภัยที่สุดจริงไหมน้องเกรซ
ได้ค่ะ
น้องเกดรู้ไหมคะว่าทำไมเนี่ยเมล่อนมันถึงมีสองสีแล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยต่างกันยังไงบ้างคะ
อ๋อหนูรู้ค่ะ เมล่อนมีสองสายพันธุ์คือไข่ทองคำกับตะข่ายเขียวแล้วก็ตะข่ายส้มค่ะ แตกต่างกันตรงที่ว่าไข่ทองคำจะหวานแล้วก็กรอบค่ะ ส่วนตะข่ายเขียวก็จะนุ่มแล้วก็หอมค่ะ
คุณลุงคะหนูสงสัยอีกอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราปลูกแล้วเราส่งออกไปขายอย่างเงี้ยค่ะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
สวนละออฟาร์มมีผลกระทบมากพอสมควร ทีนี้เราได้ไทยเบฟเข้ามาช่วย ช่วยเราจำหน่าย ผลผลิตเราก็หมดภายใน เจ็ด วันเอง โดยปกติแล้วเมล่อนละออฟาร์มจะขายหมดภายใน สิบห้า วัน เราได้ไทยเบฟช่วยเหลือครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถส่งไปที่จังหวัดต่างๆได้เลย
พี่จินสงสัยอย่างหนึ่งทำไมน้องเกดถึงมาช่วยคุณลุงตุ๊กปลูกเมล่อนล่ะจ๊ะ
หนูอยากมีรายได้ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากมีประสบการณ์ด้วยค่ะ
เราพยายามสนับสนุนเยาวชน แล้วก็เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ เราสอนให้ฟรี อย่างน้องเกรซก็เป็นลูกหลานที่นี่ ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือบ้าง ก็จะมีรายได้พอสมควร แล้วปลูกเมล่อนอยู่ หกร้อย ลูก จะดีจะเสียก็จะประมาณ ห้าร้อย ลูกที่ได้แน่ๆ เราขายเมล่อนเสร็จแล้ว เราหักต้นทุนแล้ว เหลือเท่าไหร่ เราจะหารให้กับคนที่มาทำงานณโรงนั้น
ดีจังเลยค่ะ แล้วในอนาคตอะค่ะ จะมีแผนปลูกเมล่อนหรือว่าขยายต่อยอดยังไงบ้างเหรอคะ
เอ่อเรามีโครงการต่อยอดนะครับ เราจะทำร้านค้าชุมชน เราจะให้วิสาหกิจชุมชนจำนวน ยี่สิบเก้า วิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในอำเภอบางบาลเนี่ย นี่คือความฝันของละออฟาร์มนะครับ มาขายของที่หน้าละออฟาร์มอยู่ริมถนนเลยให้ขายฟรี และมีโครงการที่จะ ให้ผู้ที่สนใจปลูกเมล่อนเข้ามาปลูกเมล่อนกับทางสวนละออฟาร์ม ถ้าอย่างน้องสนใจใช่ไหมเรามีสิบต้นของน้องทีนี้จะมีกล้องติดไว้ปุ๊บก็เออวันนี้เราทำอะไรบ้าง เราดูแลให้อย่างดีฮะ ถ้าวันไหนน้องอยากมาอยากพาเพื่อนมาอยากพาใครมาดูว่านี่เมล่อนของหนูอะไรเงี้ยก็ได้
ต้นเมล่อนหนึ่งต้นเนี่ยค่ะ ให้ผลได้แค่หนึ่งลูกอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
เนื่องจากเราปลูกเมล่อนอยู่ในโรงเรือน มันจะไม่มีแมลงเข้ามาผสมใช่ไหมเราต้องผสมเกสรให้เขาเอง เราจะเอาเกสรตัวผู้จากต้นข้างๆกันนะฮะเอามาผสมเกสรตัวเมียของต้นเขา ในหนึ่งต้นนะเราจะผสมผสมให้ได้ประมาณสามลูก เมื่อผสมเสร็จแล้วเขาติดลูกประมาณสองอาทิตย์ก็ติดลูกเท่าไข่เก็บไข่ไก่ไข่เป็ด เก็บลูกที่ดีที่สุดเอาไว้ ตัดลูกที่เราไม่ใช้ออก พอเราตัดแล้วนะครับ ต้นเขาก็จะตายเลย แต่นี้สวนเมล่อนละออฟาร์มเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยหวาน เราจะใช้วิธีงดน้ำเขาเจ็ดวัน มันก็เหมือนจะตายแล้วแหละ พอเราตัดลูกไปแล้วก็เราก็ถอนลูกถอนต้นทิ้งแล้วก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมักต่อ
สุดยอดเลยค่ะ อย่างนี้น้องเกดก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำจริง งั้นพี่จินต้องขอมาเรียนรู้จากคุณลุงตุ๊กแล้วก็ลองปลูกเมล่อนบ้างแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยครับ